สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับ YouTube yty 1988 Gaming และสวัสดีแฟนอาร์เซนอลด้วยนะครับ สรุปข่าวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าภายในสโมสรอาร์เซนอลจะมีความเคลื่อนไหวยังไงกันบ้าง อัปเดตข่าวสารอาร์เซนอลกันสักเล็กน้อย อาร์เซนอลพร้อมขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโฉมใหม่กำลังเริ่มต้นขึ้นมิเกล อาร์เตต้าเริ่ม challenge อาร์เซนอลในฤดูกาลใหม่แล้วนะครับ หลังจากที่พวกเขา ห่างหายจากการเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกนับตั้งแต่ปี 2004 โดยเตรียมตัวที่พบกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่โรงละครแห่งความฝันในเกมวันอาทิตย์นี้ ลูกทีมของมิเกล อาร์เตต้าจบฤดูกาลด้วยการเป็นรองแชมป์พรีเมียร์ลีกถึง 3 สมัยติดต่อกัน มันก็ทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างมากนะครับว่าพวกเขาไม่สามารถไปถึงเส้นชัยได้ นั่นคือการเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกอาร์เซนอลเสียเปรียบเป็นอย่างมากเมื่อทางแมนเชสเตอร์เอาชนะพวกเขาในการคว้าแชมป์ลีกในปี 2023 และ 2024 ก่อนที่ลิเวอร์พูลจะทำให้ทีมจากลอนดอนเหนือก็ประสบปัญหาการเดิมนั่นคือการพลาดการเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกแล้วก็จบด้วยการเป็นรองแชมป์นะครับเนื่องจากในฤดูกาลที่ผ่านมาอาร์เซนอลก็มีปัญหาในเรื่องของการบาดเจ็บนักเตะเล่นงานโดยเฉพาะในตำแหน่งแนวรุกนะครับพอบูคาโยซาก้าเจ็บทีมก็เป๋พอมาตินโอเดการ์ดท้ายฤดูกาล
และยิ่งช่วงเจ็บทีมก็เป๋ไปอยู่เหมือนกัน
ไคฮาแวร์ตก็มีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนก็ต้องดันกองกลางอย่างมิเกลเมโนมาเล่นเป็นกองหน้าจำเป็นอีกด้วย ในช่วงซัมเมอร์นี้อาร์เซนอลก็คว้านักเตะไปแล้วถึง 6 คนและรายที่ 7 ก็กำลังจะเข้ามาอีกด้วยแต่ตรงนี้ต้องบอกว่าก็ยังเป็นคำถามกันอยู่ว่าราย 7 จะเป็นใครเพราะอาร์เซนอลก็หวังว่าในฤดูกาลใหม่ที่จะเปิดฉากขึ้นเนี่ยพวกเขาจะต้องคว้าแชมป์ให้สำเร็จแล้วก็ยังมีแฟนๆอาร์เซนอลบางกลุ่มนะครับตั้งคำถามบอกว่ามิเกล อาร์เตต้าคือคนที่เหมาะสมที่จะยุติการรอคอยแชมป์หรือไม่หลังจากที่มิเกล อาร์เตต้าพาอาร์เซนอลคว้าแชมป์ FA คัพได้เพียงรายการเดียวนับตั้งแต่ที่เขาเข้ามาคุมทีมในช่วงปลายเดือนธันวาคมปี 2019 ต่อจากอูไน อามารีแต่ทัพเดอะกันเนอร์ก็แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของพวกเขาในฤดูกาลแล้วด้วยการทะลุเข้าถึงรอบรองชนะเลิศในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่ก็จบลงด้วยความพ่ายแพ้อย่างหวุดหวิดให้กับผู้ชนะอย่างปารีสซังแชร์กแมงนะครับ และด้วยการ support จากผู้เล่นหน้าใหม่จำนวนมากที่เซ็นสัญญาเข้ามามูลค่ารวมกว่าเกือบ 200 ล้านปอนด์อาร์เตต้าเชื่อมั่นสุดๆนะครับว่าพวกเขาจะสามารถคว้าถ้วยรางวัลพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ได้สำเร็จโดยเขาบอกว่าคุณต้องพร้อมคุณต้องสู้ต่อไป และคุณจะชนะ เพราะวันหนึ่งคุณก็จะมีถ้วยรางวัลอยู่ที่เอมิเรตสเตเดียมเป็นเวลา 3 ฤดูกาลแล้วนะครับที่เรามีแต้มเยอะมาก ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อ ถ้าคุณมีความสม่ำเสมอ คุณก็จะจบฤดูกาลด้วยการมีคะแนนที่มากกว่าทีมอื่น นั่นคือเป้าหมายของผมในตอนนี้ อาร์เซนอลต้องพบกับอาการบาดเจ็บอย่างบูกาโยซาก้า มาร์ติน โอเดการ์ด กาเบรียล เฆซุส และคายฮาวเวิร์ดในช่วงเวลาต่างๆของฤดูกาลที่แล้ว ส่งผลให้พวกเขาขาดความเฉียบคมและเสมอไป 14 นัด ขณะที่ลิเวอร์พูลนะครับเสมอไปเพียงแค่ 9 นัด นั่นคือข้อได้เปรียบที่สำคัญในขณะที่อาร์เซนอลจบด้วยการตามหลังแชมป์เก่าถึง 10 คะแนน ในช่วงซัมเมอร์นี้อาร์เซนอลก็พยายามที่จะแก้ไขปัญหาของฤดูกาลที่แล้วในเรื่องของสภาพความฟิตของนักเตะที่มีอยู่อย่างจำกัดนะครับ ก็เลยนำเข้ากองหน้าคนใหม่ ฟอร์มแรงจากสปอร์ติ้งลิสบอนอย่างวิกเตอร์โยคาเลสกองกลางจากโซซิดัดอย่างมาตินซูเบเมดี้โนนี่มาโดเอเก้ปีกจากเชลซีคริสเตียนนอร์การ์ดกองกลางจากเบรนท์ฟอร์ด และก็คริสเตียนมอสเกล่าแนวรับจากไอ้ค้างคาวไฟบาเลนเซีย อาร์เซนอลเคยตกเป็นข่าวว่าจะคว้าตัวเบนจามินเซตโก้กองหน้าคนใหม่ป้ายแดงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนที่จะตัดสินใจเดิมพันสูง คว้าตัววิกเตอร์โยคาเลสด้วยมูลค่าสูงถึง 64 ล้านปอนด์โยคาเลสยิงไปถึง 97 ประตูจาก 102 เกมในช่วง 2 ปีครึ่งที่สปอร์ติ้งลิสบอนซึ่งส่วนใหญ่ก็เกิดขึ้นภายใต้การคุมทีมของรูเบน อโมริมผู้จัดการทีมคนปัจจุบันของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแทนที่ 2 คนนี้จะกลับมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ทางวิกเตอร์โยคาเลสเลือกที่จะไปเซตแมนยูไนเต็ดและมาอยู่กับอาร์เซนอลแทนเลยทำให้อโมริมนะครับต้องปรับปรุงของตัวเองด้วยการเซ็นสัญญากับเบนจามินเซตโก้ของอาร์บีไลป์ซิก แบรนด์เอ็มเบโมจากเบรนท์ฟอร์ดและมาทิอุสคุนยากองหน้าจากวูฟด้วยค่าตัวรวมกันก็ 200 ล้านปอนด์นะครับแมนยูไนเต็ดไม่ได้แชมป์ลีกมาตั้งแต่ปี 2013 จำเป็นที่ต้องใช้เงินจำนวนมาก เพื่อที่จะเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีม เพื่อใช้สู้ศึกในฤดูกาลใหม่ ทีมของอโมริมจบฤดูกาลด้วยอันดับที่ 15 ซึ่งก็เป็นที่น่าผิดหวังในลีกสูงสุด และพลาดโอกาสในการผ่านเข้าไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยการพ่ายแพ้แบบเฉียดฉิว 1-0 ให้กับทางท็อตแนมฮอสเปอร์ทีมร่วมลีกที่ผลงานในฤดูกาลที่แล้วต่ำกว่ามาตรฐานเหมือนกันนะครับ อโมริมผู้ที่เข้ามาแทนที่เอริกเทนฮากที่ถูกไล่ออกในช่วงเดือนพฤศจิกายน ตกอยู่ภายใต้แรงกดดันที่จะต้องปรับปรุงผลงานให้ดีขึ้นอย่างมากในฤดูกาลที่ 2 ของเขา อโมริมรู้ว่าเบนจามินเซตโก้จะเป็นกุญแจสำคัญในการบรรลุเป้าหมายนั้น และเขาก็เชื่อว่านักเตะในวัย 22 ปีรายนี้พร้อมที่จะรับมือกับความท้าทายนี้แล้ว ผมไม่จำเป็นต้องบอกเบนจามินเซตโก้นะครับว่าเบนจามินเซตโก้ที่นี่คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่นี่กดดันมากๆ คุณต้องรับมือกับมันให้ได้ ข่าวต่อมาอองลีแนะแฟนปืนให้เวลาเยอเคเรสสักนิด เทลลี่อองลีซึ่งเป็นอดีตดาวดิงของไอ้ปืนโตนะครับออกโรงปรามแฟนๆกุนเนอร์ทั้งหลาย ให้อดทนกับช่วงเริ่มต้นของวิกเตอร์โยเคเรสช่วงแรกอาจจะยังไม่ลงล็อกที่จะระเบิดฟอร์มถล่มประตูได้ในทันทีนะฮะนักเตะชาวฝรั่งเศสนะครับได้ให้ความเห็นถึงโยคาเลสหลังจากที่อาร์เซนอลยอมที่จะทุ่มเงิน ถึง 64 ล้านปอนด์คว้าตัวเขามาเป็นกองหน้าตัวหลักให้กับทีม อองลีได้กล่าวว่าโยเคเรสเนี่ยเคยเล่นที่อังกฤษมาแล้วอย่าลืมนะ เขาเคยเล่นให้กับทางโคเวนทรีแต่เขาก็ล้มเหลวที่ไบรตัน ดังนั้นเราจะเห็นโยเคเรสที่เคยต้องดิ้นรนแบบนั้นมาก่อน และเขาก็จะกลับมาจากจุดนั้นได้ อองลีกล่าว ในตอนนี้นะครับเขาดูมีความมั่นใจมากขึ้น ดูจากสภาพร่างกาย ดูจากที่เขาดูแลตัวเอง แล้วก็วิธีการเล่นของเขาที่เปลี่ยนไป เขาคือเพชฌฆาตในกรอบเขตโทษ ตัวเลขไม่เคยโกหกคุณนะครับ และยิ่งคุณอยู่กับทีมที่สร้างสรรค์โอกาสได้มากมายแบบนี้ ดังนั้นมันน่าจะเป็นการจับคู่ที่ perfect สิ่งที่ผมอยากจะบอกกับแฟนๆอาร์เซนอลทุกคนนะครับ ขอให้ทุกคนอดทนกับเขา แต่สิ่งที่น่ารำคาญใจในตอนนี้คือแฟนบอลไม่อดทนอีกต่อไปแล้ว พวกเขาต้องการให้ผู้เล่นหน้าใหม่อย่างโยเคเรสโชว์ฟอร์มได้ทันที ยิงประตูได้ในทันที และทำให้เราชนะได้ในทันที ซึ่งมันคงจะไม่เกิดบ่อยนักกับนักเตะนะครับ บางคนมันก็อาจจะไม่ได้คลิกในทันที ผมเป็นแฟนอาร์เซนอลคนหนึ่งนะครับ ก็หวังว่าอยากจะให้เขาสามารถทำผลงานได้ดี ยิงประตูให้กับเรา และก็นำพาอาร์เซนอลคว้าแชมป์ลีกได้สักทีหนึ่งนะครับ เป็นการปลดล็อกแชมป์พรีเมียร์ลีกที่รอคอย และจากสิ่งที่เขาเห็นและวิธีการที่เขาจบสกอร์นะครับ อองลีก็หวังว่ามันจะเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมสำหรับวิกเตอร์โยเคเรสและในท้ายสุดเราก็หวังว่าโยเคเรสจะพาอาร์เซนอลคว้าแชมป์ลีกได้ในที่สุด และแฟนๆกูเนอร์ของช่อง YTY ล่ะครับ คิดว่าจะอดทนรอโยเคเรสได้สักกี่นัด ที่เขาจะสามารถระเบิดฟอร์มเก่งเหมือนกับที่เขาค้าแข้งอยู่กับทางสปอร์ติ้งลิสบอนที่สามารถระเบิดตะข่ายได้เป็นกอบเป็นกำผลงานดีอย่างต่อเนื่อง และคิดว่าอาร์เซนอลจะชนะแมนยูไนเต็ดและยิงใส่แมนยูไนเต็ดที่โรงละครแห่งความฝันได้กี่ลูกก็ลองพิมพ์มาบอกกันใต้คลิปนี้นะครับ สรุปข่าวมีเพียงเท่านี้ ถ้าชอบฝากกดไลค์ ถ้าใช่ฝากกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ จุ๊บ